สวัสดีครับกับรายการ เอส โอ เอส นะครับ อันนี้จะมาสอนติดบั๊กอันที่สองครับคราวที่แล้วผมลืมสอบมาบอกนะครับทำอยู่ในน้ำนะครับ
ปรับ ปรับแสงด้วยเนอะ
รวดเร็วมากเลยครับเนี่ยเนี่ยครับรวดเร็วมากเลยครับ นะครับ
เดี๋ยวผมจะทำบ้างครับ
ทุกที่จะ อืดมากเลยนะครับทุกทีจะอืดนะครับแต่อันนี้จะเร็วนะครับ
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยว
ถ้าอยู่ในลาวามันก็จะเร็วเหมือนกันครับ แต่ตัวเราจะ
ตา
ติดไฟนะครับ แต่ไม่ติดไฟนานหรอกครับ แป๊บเดียวนะครับ ติดบั๊กก็มีข้อดีทั้งข้อเสียนะครับ เวลาชนนี่เลือดก็ลดนะครับ ขึ้นก็ยากนะครับ
กินข้อดี
ห้องนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ลอง อันนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ เอ้าไม่ได้นะครับ เฮ้ย อ๋อ ผมก็นึกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านะครับ
ถูกไม่ถูกตา
ไปครับไปต่อครับ ไปเที่ยวครับ เที่ยวแล้วครับ อืม แล้วมีอีกอย่างครับ เดี๋ยวครับ ผมชอบเคลื่อนไหวในน้ำครับ เวลาติดบั๊กเร็วดีครับ เร็วกว่าอยู่บนบกอีกครับ โดนเท้าเนี่ยเนี่ย เอ้ย
เนี่ยถ้าเราทำไม่ได้เนี่ย
ฮะ
เนี่ยถ้าเราทำไม่ได้แบบนี้
มันทำไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก่อนเราจะลองดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เราก็นึกว่าเป็นไร ทำไมอยู่ดีเลือกรถคนเดียว อันนี้ก็มีการเหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะแค่เรื่องเคลื่อนไหวเร็ว มาแข่งกันครับ ปลาหมึกกับผมใครจะเร็วอ่ะ วิ่ง แต่มันไม่วิ่งนะครับ มันว่ายมั่วครับ อันนี้ก็มาถึงนะครับ เมื่อกี้จากคลิปนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ มันจะทะลุเลยครับ เนี่ย แบบเนี้ย ผมสามารถเดินบนนี้ได้นะครับ เนี่ย เนี่ย นี่ก็เป็นลวกเป็นที่หายใจด้วยครับ นะครับ เลือกเป็นที่หายใจเฉพาะตัวนะครับ เป็นออกซิเจนแบบใหม่นะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่ของพี่แท็กนะครับ มาวิธีติดบั๊กนะครับ เวลาจะไปหาทำอะไรใต้น้ำก็ใช้เนี่ยครับ เชื่อมไว้เร็วกว่า หรือว่าเอาประตูไปด้วยก็ยังดีนะครับ เพื่อจะ ขุดจะได้เร็วๆนะครับ แต่เวลาอยู่ในน้ำนี่ก็ขุดช้านะครับ ขุดช้าเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
โอ้ยไม่ครับเขาอีกแล้ว
นี่ก็เดินไปครับ เดินไป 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 เดินไปนะครับ เดินไปไม่เบื่อ เบื่อครับ ไม่มีอะไรทำ อยากเล่น Minecraft เซิร์ฟนะครับ ทำไม่เป็นเหมือนกันครับ อยากเล่น Minecraft ออนไลน์ แต่ก็ทำไม่เป็นครับ อยากเล่นแบบฮามาชินะครับ แบบไม่ฮามาชิผมไม่เล่นนะครับ มัน ผมขี้เกียจไปพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ครับ สมัคร ผมสมัครไม่เป็นเหมือนกันครับ
ง่ายจะตาย
แต่เราทำไม่เป็นไง
ง่ายมาก
ในทำเป็นเราทำไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยเผลอตาย
ใช่เนี่ยทำให้เป็น
เรามันอ่าน
เสร็จแล้ว
เรามันอ่านอังกฤษไม่ออก อ่านอังกฤษไม่ออกแต่ก็จะเล่น เฮ้ย อันนี้ภูเขาอะไรเนี่ยครับ แปลกมาก ขึ้นยากมากเลยครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปไป โอเคครับ ตอนนี้ก็สวัสดีใหม่ครับ นี่ก็มาถึงแล้วครับ เมื่อกี้ก็โอ้ขึ้นยากมากนะครับ ใช้เวลาก็นานพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ ที่ ภูเขามันใหญ่มากเลยครับ จะจะลงไปถ่ายข้างล่างนะครับ พวกเขาก็เป็นรูปลักษณะแปลกๆนะ ตุ๊กตุ๊กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะครับ บ้า เอ็ม ซี หรือเปล่านะครับ นะครับนะนะนะ ผมไม่รู้นะครับผมลงไปลงไปข้างล่างดีกว่า เนี่ยครับเวลาลงเราต้องลงแบบทาล็อกนะครับกระโดดลงไปนะครับโอ้ยเจ็บตายนะครับ อืมเนี่ยครับภูเขาครับมันใหญ่ผิดปกตินะครับดูดิ วิธีหายบั๊กคราวที่แล้วผมลืมสอนไปให้กลับไปนอนที่เดิมแล้วให้ แล้วก็หลับเลยครับแล้วเติมมาอีกทีมันก็หายบั๊กนะครับ นะครับ หรือว่าคนขี้เกียจไปครับก็ มายืนเคารพธงชาติที่ต้นไม้นะครับ เนี่ยครับ หรือว่ายืนบักทรายหินนะครับ นะครับ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยครับเฮ้ยเฮ้ยผมเจอหมู่บ้าน เอ็ม จี คิดว่าจะเป็นหมู่บ้าน เอ็ม ซี ผู้คุณคุณเคยเห็นไหมครับที่มันเป็น อะไรโกเลมที่มันเป็นยักษ์ยักษ์ยักษ์ที่ตีแล้วจะได้ เงินนะครับ มันนี่ครับถ้าผมขอแนะนำครับเวลา เวลาถ้าจะอยู่บ้านนะครับให้อยู่บ้านหลังนี้ครับดีครับดูเนี่ย ดีครับ เก็บเลยครับเก็บกลับบ้านครับ ไม่รู้บ้านมีไหนไม่รู้ครับเดินไปนะครับ ของตายนะครับเพราะมันมันขึ้นไม่ได้แล้วครับเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นบั๊กมันจะกระโดดไม่ได้ ลอยไม่ได้ครับก็ขออยู่นะ ยอมตายเพื่อชาตินะครับ ยอมตายเพื่อชาติยอม ก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ